สวัสดีค่ะ Blessing ให้ไพ่นำทางนะคะ สวัสดีชาววันศุกร์นะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ไพ่เทพศุกร์นะคะ มาร่วมยอดดูดวงเดือนธันวาคมกันเลยนะคะ แม่หมอภารกิจเยอะนะคะ ไม่ได้เปิดไพ่รายสัปดาห์ให้เลย 2 สัปดาห์แล้วนะคะ ร่วมยอดไปเลยเนาะ เดือนธันวาคมนะคะ เดือนสุดท้ายส่งท้ายแล้ว การงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ จะเป็นอย่างไร เราเริ่มจากการงานนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เดือนธันวาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอครูบาอาจารย์นะคะ อวยพรอวยชัยคนที่เกิดวันศุกร์ด้วยนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรวันศุกร์นะคะ ไพ่ความไม่เที่ยง พญาครุฑกับนางกากีนะคะ พระทักษะ เดือนสุดท้ายนี้เนี่ย ความไม่เที่ยงเนาะ รู้สึกเหนื่อย อันดับแรกนะคะ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหนื่อย รู้สึกแย่ รู้สึกท้อนะ ในใครหลายๆคน คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ดูแบบ เอ๊ะ ทำไมเป็นเดือนแห่งการแบบเหนื่อยๆอะ เหนื่อยๆ เหนื่อยๆ เซ็งๆ ท้อถอย หมดแรง ก็เป็นไปได้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ คือยังไงดีล่ะ ก็ประคับประคองไปแล้วกันเนาะ เดือนสุดท้ายเดือนธันวาคมแล้วนะคะ บางทีคือเดือนสุดท้ายแล้วอะ มันสิ้นปีเนาะ มันก็ไปพร้อมกับเดือนสุดท้ายจริงๆ มันห่อเหี่ยว มันรู้สึกเหมือนแบบ โอ๊ย เหนื่อยจังเลย เมื่อไหร่จะหยุดยาว เป็นไปได้นะ ในใครหลายๆคนคิดประมาณนี้นะคะ เดือนสุดท้ายมันก็มีอะไรให้เราต้องจัดการนะ อะไรๆก็ต้องเสร็จ ต้องจบ ปิดจ็อบ ปิดโครงการ ปิดงาน เคลียร์งานก่อนหยุดยาวก็เป็นไปได้ เลยรู้สึกเหมือนแบบ ทำอยู่คนเดียว เหนื่อยอยู่คนเดียว อะไรๆ แล้วก็เราก็เป็นไปได้ด้วยเนาะ งานที่โดดเด่นนะคะ เป็นการงานช่วยนี่สิ ช่วยเหลือคนอื่น งานอะไรที่เราต้องทำเองด้วยความรู้ความสามารถของเรานะคะ มันเหมือนต้องประคับประคองอะ หาคนช่วยนั้นค่อนข้างยากนะคะ ต้องทำเองหมดเลยในเดือนสุดท้ายนี้นะคะ รู้สึกเหนื่อย ก็ระมัดระวังเนาะ อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรที่เกี่ยวกับขึ้นลงขึ้นศาลแล้วกันเนาะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เพราะว่า ถ้าเราเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะคะ มันก็อาจจะเป็นแบบส่งผลให้เราได้ในทิศทางที่ไม่ดีนะคะ ก็ระมัดระวังตรงนี้เนาะ ประคับประคองไปเนาะ ช่วงนี้รู้สึกเหมือนต้องทำแทนคนอื่นเยอะเหนื่อยอยู่คนเดียวนะคะ ใครรองานอยู่นี่ 50-50 นะคะ เหมือนจะได้ เหมือนจะได้ เหมือนจะได้จะได้แต่ไม่ได้ เอ๊ะแปลกจังเลยอ่ะ มันมีความแบบ ทำครึ่งๆอ่ะ มันมีการครึ่งๆ ได้ครึ่งเดียว ทำครึ่งเดียว หรือว่าทำแล้วไม่เสร็จ มันแปลกเนาะ <laughs> ไพ่ใบสุดท้ายชู้ ท้าวทัตตรสมานะคะ เดี๋ยวจะผ่านไปแบบฟุกๆ มันมีเกณฑ์อะไรที่ผ่านไปแบบฟุกๆด้วยนะคะ เทวดา ยังให้โชคอยู่นะคะ การงานจะผ่านไปได้แบบฟุกๆนะ ก็ขอให้คุณตั้งใจนะคะทำดีย่อมได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นสู้ๆทำต่อไป ประคับประคองไปนะคะ ปีส่งท้ายปีสุดท้ายแล้วนะ ใครรองานอยู่ถามว่ามีเกณฑ์ได้มาแบบฟุกๆไหมก็มีนะคะ แต่เป็นงานที่คุณแบบไม่ได้คิดว่าอยากทำอันนี้ หรือว่าไม่ได้คิดว่าอยากจะได้ หรือว่าคือแบบก็ไม่ได้อยากทำ แต่ว่ามันต้องทำได้มาแบบเอาไปก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำไปก่อนนะ จะได้มีอะไรทำคนที่รองานนะคะ มันมีอะไรที่แบบ 50-50 หรืออยู่ตรงกลางอ่ะ มันเป็นโปรเจกต์ที่แบบ ไปไม่สุดก็เป็นไปได้นะ อ่ะ หรือไม่ก็ทำพาร์ทไทม์งานที่ไม่ใช่งานประจำอาจจะโดดเด่นขึ้นมาก็ได้นะ แบบฟุกๆ มีชื่อเสียง มีโดดเด่นขึ้นมา โดยเฉพาะงานที่ต้องช่วยเหลือคนอื่น อันนี้ถึงจะดีนะคะ งานที่ใช้เซนส์ของตัวเอง งานเกี่ยวกับพลังจิตวิญญาณเนี่ยถึงจะดีนะคะ หรืองานเกี่ยวกับงานออนไลน์อย่างเงี้ยถึงจะดีนะคะ อ่ะ ก็สู้ๆนะคะ เหนื่อยหน่อยเดือนสุดท้าย ส่งท้ายปีเก่าก็เหนื่อยส่งท้ายนะ ก็สาธุนะคะ ขอให้คุณสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ อ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องเงิน สาธุขอให้เงินเฮงๆปังๆนะ คนเกิดวันศุกร์เดือนธันวาคมการเงินนะคะ ว้าว ปังสุดนะคะ ท้าวเวสสุวรรณ แม่หมอว้าวเลยนะ ไพ่ใบที่2 เทพเสาร์นะคะ และไพ่ใบที่3 พระวิษณุกรรม เดือนสุดท้ายท้ายสุดเดือน สิ้นปีนี้นะคะ น่าจะมีการได้รับการรักษาการเยียวยาเกี่ยวกับเรื่องเงิน เงินจะดีนะคะ มีเกณฑ์อะไรเกี่ยวกับการสร้างบ้านซ่อมบ้านนะคะ มีเงินมาให้ทำนะเนี่ย เงินมาจากความเหนื่อยของคุณนะคะ ย้ำคิดย้ำทำเนาะในการหาเงิน แต่เงินมาก้อนใหญ่อะ อุ๊ย จะมีโชคมาแบบ จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะมีข่าวดี ใครทำธุรกรรมทางการเงินไว้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดี จะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ มีเกณฑ์ได้บ้าน มีเกณฑ์ได้รีโนเวทบ้าน มีเกณฑ์ได้รถนะคะ แต่คุณก็คิดหนักเนาะ เอ๊ะ ทำไงดีนะ เสียดายเงินไง มีเงินก็ทุกข์อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเงินก็ทุกข์ มันจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ไม่มีเงินก็เครียดเลยอยากได้เงิน แต่พอเงินมาก้อนใหญ่ก็แบบ โอ๊ย จะใช้อะไรดี จะซื้อรถ จะซื้อบ้าน ก็เป็นไปได้นะคะ ก็ สาธุนะคะ เฮงๆปังๆเนาะ ดูท่าแล้วเนี่ยมีเกณฑ์คนที่ได้โบนัสก้อนใหญ่ ทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะคะ มีความมั่นคงทางการเงิน มีเกณฑ์ได้โปะหนี้ก็เป็นไปได้สำหรับคนที่มีหนี้นะคะอุ๊ยสาธุเลยนะคะ เงินมาจากความสามารถของคุณนะคะ มีเกณฑ์มีชื่อเสียง มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ สาธุข่าวดีเรื่องการเงินมาแล้วนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะ ในเดือนธันวาคมคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เรามาดูความรัก ความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ความรักทาพระขันธกุมารนะคะไพ่ใบที่2พระเพลิง และไพ่ใบที่3นะคะ พระพิฆเนศทรงหนูนะคะความรักนะคะ คนโสดแนะนำให้โสดไปก่อนเนาะ รักครอบครัวอยู่กับครอบครัวจะดีกว่าในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามารู้สึกจะมาพร้อมกับเรื่องที่ทำให้หนักใจร้อนอกร้อนใจก็เป็นไปได้นะคะ นอกจากคนที่เป็นคู่บุญเท่านั้นนะคะ พระนางเบญจกัลยาณีคุณจะต้องได้คู่ที่ศีลเสมอเป็นคู่บุญกัน นอกนั้นจะไม่อยู่นะคะ จะทำให้ร้อนอกร้อนใจ ถ้าเกิดมีใครเข้ามาแล้วคุณรู้สึกไม่แน่ใจ มีความแบบเหนื่อยกับความรักก็ตัดจบไปก่อนนะคะ จะต้องได้คู่บุญเท่านั้นนะคะ ช่วงนี้อยู่กับครอบครัวจะดีกว่า แต่ว่าในใครหลายๆคนคนโสดวันศุกร์เนี่ย รักความโสดนะคะ รักความโสด เข้าทางธรรม อยากประสบความสำเร็จนะคะ ประมาณนี้เลยในใจลึกๆถามว่าอยากมีคนรักไหมก็อยากมีนะคะ แต่ก็ลึกๆอีกก็อยากโสดนะ อยากโสด อยากมีประสบความสำเร็จก่อนมีความรักนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ระมัดระวังการถือทิฐินิสัยเด็กที่แบบกดง่ายนะคะ นิสัยเด็กที่แบบไม่ยอมกันใจร้อนนะคะ อันนี้ให้ระมัดระวังเนาะ ใส่ใจ ดูแลซึ่งกันและกันบ้างนะคะ ก็จะดีเพราะว่าคนเกิดวันศุกร์เนี่ยรู้สึกเหมือนแบบอ๋อฉันอยากอยู่คนเดียวเบื่อเหนื่อยเซ็งร้อนอกร้อนใจก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณปรับสักนิดนึงนะคะ เอาความใจเย็นลง ไม่ถือทิฐิ ให้กันนะคะหมั่นเอาอกเอาใจดูแลซึ่งกันและกันความรักความสัมพันธ์ก็จะไปในทิศทางที่ดีนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ